วันนี้เราจะมาบอกดุอาบทหนึ่งที่เราอ่านในช่วงละหมาด นั่นหมายถึงว่าอ่านหลังจากที่เรากล่าวตักบีเราะตุลอิหรอมยกมือทั้งสองกอดอก แล้วก็ให้อ่านดุอาบทนี้ ดุอาอิสติฟตาห์นั้นเป็นดุอาที่ส่งเสริมให้เราอ่าน ซึ่งมีหลายบทนะครับ บทนี้ก็เป็นบทสั้นๆ บทหนึ่งที่มีคุณค่าอย่างมากนะครับ ให้เราอ่านว่าอัลลอฮุอักบัรกะบีรอ วัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอ วะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตะวะอาซีลา ความหมายของดุอาบทนี้ อัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรยิ่ง และมวลการสรรเสริญอันล้นพ้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ในยามเช้าและก็ยามเย็น พอละหมาดเสร็จเนี่ยนบีก็ถามว่าใครบุคคลใดที่อ่านดุอาคืออ่านสำนวนนี้ นะครับ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งบอกว่าฉันอ่าน และนบีก็บอกว่ามันทำให้ฉันแปลกใจเหลือเกินกับดุอาบทนี้ที่ทำให้บรรดาชั้นฟ้านั้นถูกเปิดออกนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณค่าของดุอาอิสติฟตาห์ของดุอาบทนี้นะครับ ก็ให้เราไปอ่าน คือดุอาอิสติฟตาห์เนี่ยมีหลายบท ฉะนั้นก็สิ่งที่จะถูกต้องแล้วก็ให้ตรงกับสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีมากที่สุดก็คือการอ่านหลายๆบท อย่างเช่น อ่านวัจยะตู้ก็ได้ อัลลอฮ์มาบาอิดบัยนีก็ได้ หรือว่าอัลลอฮ์บัตกะบีรอ หรือว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ฮับลันกะซีรันตอยยิบันมุบารักันฟีก็ได้นะครับ มีหลายๆบทนะครับ 4-5 บทด้วยกันที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีที่ท่านนบีได้อ่านเอาไว้ บทนี้ก็เป็นบทหนึ่ง ฉะนั้นบรรดาอุลามะก็บอกว่าให้เราอ่านหลายๆบทถ้าเราสามารถทำได้เพื่อที่จะให้ตรงกับสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด